สัปดาห์ที่แล้ว ครูตรีมีเรื่องเล่า และคุณมิ้นแม่แฟน ได้พาคุณผู้ชมจากทางบ้าน ไปสัมผัสประสบการณ์สุดหลอนในคาเฟ่ผีติดวัด ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศลึกลับ และเรื่องราวชวนขนหัวลุก ผ่านท่ามกลางมิตรภาพ และเสน่ห์การเล่าเรื่องของทั้งคู่
หาหลาย ๆ ที่ปุ๊บก็มาลงตรงนี้เพราะเป็นคนที่รู้จักกันเขาให้เช่าพื้นที่แล้วสามารถดัดแปลงเป็นแนวที่เราถนัดได้ ในวันที่ผมจัดนะครับในวันที่ตกแต่งอะไรพวกนี้ คนหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นตัวฟันเฟืองสำคัญเลยก็คือมิ้น
การเปิดคาเฟ่มันฟังดูเหมือนจะง่ายนะคะพี่ๆแต่ว่าเอาจริงๆคือในปีที่ครูตรีจะเปิดเนี่ยคาเฟ่มันเยอะมาก
วันนั้นผมมาตกแต่งปุ๊บผมก็เลยวิดีโอคอลให้เขาดูเขาถึงได้เชื่อว่าผมเอาจริง
ตอนแรกอะมินไม่คิดว่าเขาจะทำไปใน way ที่น่ากลัวเลย เพราะว่าปกติคาเฟ่เขาก็จะทำให้ มีความกลางๆเข้าได้ทุกเพศทุกวัยแต่ของครูตรีตอนที่มินมาตอนแรกค่ะมินบอกอันเนี้ยเด็กกรี๊ดนะแต่ครูตรีเขาก็ยืนยันว่าไม่เป็นไร ถ้ามันจะน่ากลัวก็ให้มันน่ากลัวไปเลย
เราก็คิดว่าถ้าเราทำร้านเกี่ยวผีแล้ว
อืม
สตวงก็ครบดีนะ
อืม
มีทั้งผลไม้มีทั้งอาหารเราก็เลยจำลองขึ้นมาเป็นชุดอาหาร signature ประจำร้าน
ตอนที่เปิดคาเฟ่ใหม่ๆเนี่ยใครมาแรกๆจะยังไม่เห็นเมนูนี้เพราะว่าใช้เวลาเนี่ยโอ้โหหลากหลายเดือนเหมือนกันนะคุณตีเนาะ
ไม่ได้ใช่ ใช่หลายเดือนครับตัวมัน
ปรับมาให้มันโบราณจริงๆใช่ค่ะแล้วให้เครื่องมันครบจริงๆคือถ้าวันไหนเนี่ยอะไรขาดอย่างหนึ่งแม่ครัวไม่ขายค่ะหลังจากคิดขึ้นมาแล้วดราม่าฉ่ำเลยค่ะ
ใช่ <laughs> กว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้ได้ดราม่าเยอะนะครับโดยเฉพาะคนที่สูงอายุนิดนึงเขาเดินมาพอเขาเห็นเมนูปุ๊บเขาพูดอัปมงคลเลย ยีไม่เอาอย่างนี้เลย จนเราต้องอธิบายว่าจริงๆแล้วอ่ะมันเป็นอาหารที่ทำขึ้นเพื่อให้มันเข้ากับธีมเฉยๆ
จริงๆมันไม่ได้อัปมงคล อะไรนะคะแล้วเราก็ทำอันนี้ขึ้นมาเพื่อว่ามันก็เป็น
ใช่
signature ของร้านด้วยใช่ค่ะ
ใช่ ซึ่งพอเราผ่านเวลามาก็ได้รับการยอมรับครับ
อืม
คือคนทั่วไปตอนนี้แม้กระทั่งคนที่อยู่ในยุคที่สูงอายุนิดนึงเขาก็ยอมรับได้แหละว่าโอเคมันคือเป็นหนึ่งในเมนูเฉยๆ
อืม เรื่องของรูปลักษณ์เนี่ยเป็นครูตรีเป็นคนคิดว่าอยากทำออกมาให้มันเป็นกระถางธูปจะมีแค่ที่คาเฟ่ผีติดวัดเท่านั้นที่จะทำตัวเค้กเนี่ยขึ้นมาครูตรีเขาก็ไปปรับคุยกับร้านจนมันออกมาแล้วมันไม่หวานเพราะฉะนั้นถ้าที่เนี่ยบอกเลยว่าขนมหวานเนี่ยขายดีมากอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือ เรื่องของการเสี่ยงโชค มันเป็น Talk
<laughs> อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลย
of the Town มาก
มันมีคนนึงครับเอาอันนี้ไปแล้วไปยืนหน้าศาลแล้วบอกตายาย ถ้าผมถูกจะกลับมานะ ปรากฏว่ามันมีงวดที่ออก03แล้วเขาถูก ซึ่งเขาไปบอกตายายไว้ว่าถ้าถูกเขาจะกลับมาเขาไม่ได้กลับมาเขาก็เลยมีการไปดูหมอดูเขาบอกว่า ไปสัญญาอะไรกับใครไว้ไหมทำไมข้างหลังมีตายายยืนอยู่เขาบอกว่าไม่มาตามสัญญา ก็เลยเริ่มเป็นเสียงล่ำลือกันว่าต้องมาซื้อเค้กกระถางธูปแล้วไปบอกศาลตายายไว้ ที่นี่เคยเป็นสตูดิโอถ่าย เป็นอันตรงนี้จะเป็นสวยงามเลยทุกชั้นเลยตอนที่เรามาจะคิดว่าจะจัดเรื่องผีเราก็ต้องหาอุปกรณ์เราคิดอย่างนี้ครับว่าอยากจะไปมาเปิดคาเฟ่เปิดประตูมาปุ๊บเจอศาลเพียงตาคนมาจะได้แบบว่าเฮ้ยเจอศาลเจอความหลอนแต่ต้นแต่พอไปดูราคาครับศาลแบบมือหนึ่งเลย 15,000 ซึ่ง 15,000 มันเราสะดุดไงว่าโอ้โห 15,000 เลยเหรอเราก็เลย ยังไงดีงั้นก็พักเก็บเรื่องศาลไว้ก่อน เราก็เลยไปดูหุ่นว่าเราจะเอาหุ่นซื้อมาเพื่อจะมาตกแต่งเป็นผีแล้วไว้ในร้าน มือหนึ่งก็แพงอยู่เราก็เลยไปดูมือสอง แล้วคราวนี้มาดูมือสองหุ่นที่เราไปดูครับบางตัวแขนหักมั่งนิ้วหักคอหักขาหักคนอื่นอ่ะใช้ไม่ได้แต่เราใช้ได้ อ่ะเราก็ซื้อมาแล้วพอเราซื้อเสร็จปุ๊บเราก็เดินไปเรื่อยๆจนไปเจอร้านสุดท้ายมีศาลพระภูมิวางอยู่ เราไม่รู้ว่าศาลพระภูมินั้นของทางร้านหรือขายเราก็เลยเดินไปพูดคุยกับเขาว่าเนี่ยศาลอันเนี้ยขายไหมหรือว่าเป็นของทางร้านเขาบอกขายค่ะเป็นไม้สักนะคะอย่างดีเลยเป็นของมือสองแค่นั้นแต่ไม่ชำรุดอะไรเลย ฟังเสร็จแล้วคิดว่าอย่างน้อยๆต้องมี 6-7 พันแน่ๆ
อืม
เขาเปิดราคามา 1,500 ไอ้เราก็สะดุ้งแล้วมีอะไรแน่นอนเลยเราก็เลยถามไปอย่างนี้ครับ 1,000ได้ไหม คำถามนี้ไม่ได้ต้องการกดราคาแต่คำตอบที่คาดหวังคือไม่ได้ค่ะราคานี้สุดแล้วแสดงว่าเขาขายก็ได้ไม่ขายก็ได้เขาคิดแป๊บนึง
อ่า
1,200 ได้ไหมคะ โอ้ 1,200 จากราคามือหนึ่ง 15,000 อันนี้ 1,200 แต่สมบูรณ์นะ ก็เลยรู้แล้วว่ามีก็เลยถามไปว่าเอางี้ได้ไหมครับ ผมยินดีซื้อ 1,200 แต่บอกผมหน่อยว่ามีอะไรติดมาไหม มีหรือไม่มีผมยินดีซื้อ เขาคิดแป๊บนึงให้แฟนมาตอบดีกว่าค่ะแล้วเขาก็ไปเรียกแฟนเขามาแล้วแฟนเขามาปุ๊บ แฟนเขาคิดแป๊บนึงอยากให้พี่เข้าใจอย่างนี้ครับศาลเป็นศาลมือสองเคยใช้มาแล้ว ถ้าอะไรจะอยู่ในนี้ก็ขอให้คิดว่าเป็นเรื่องดีแล้วกัน บอกผมอย่างนั้นผมก็ทำตามที่ผมพูดคือผมก็ซื้อมา เสร็จเอามาไว้ที่บ้าน ปัญหาต่อมาที่เจอคือผมยังคิดเรื่องผีในสถานที่ไม่ได้จะตกแต่งยังไงดี ตอนแรกคิดเป็นผีปอบผีกระสือผีกระหังมันก็ดูธรรมดามากเลยอะนึกไม่ออกจริงจนวันนั้นครับหลังจากที่ได้ศาลพระภูมิมาแล้วปุ๊บคืนแรกไม่มีอะไร คืนที่สองฝันเห็นผู้หญิงคนหนึ่งใส่ชุดสีขาว สวยด้วยเดินมาจากระยะไกลๆเดินมาแต่พอเราใกล้เราหน้าค่อยๆเละค่อยๆเละค่อยจนมาประจันหน้าเราหน้าเขาเละทั้งหน้าเลย คืนที่2ในที่ศาลมาอยู่แต่เป็นคืนแรกที่เจอเขา คืนต่อมาเจอผู้หญิงคนเดิมอีกแต่หน้าก็เละแต่ว่าเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่ง คืนต่อมาก็เจอเขา3คืนแต่ผมจำได้แค่2ไอ้คืนสุดท้ายผมจำไม่ได้ คืนแรกที่ฝันเห็นแล้วจำได้ผมก็จากการทำเป็นหุ่นตามที่ฝันเลยนั่นคือพี่สุดสวย แล้วตอนที่พี่สุดสวยมาก็ไม่ปกตินะตอนที่เราทำเสร็จปุ๊บเราคิดว่าเราจะมาไว้ที่นี่เลยปรากฏว่าที่นี่ยังย้ายของออกไปไม่เสร็จเจ้าของเก่าอ่ะ เราก็เลยต้องไว้ที่ห้องทำงานก่อน ด้วยความคิดครับ เราไลฟ์สดทุกวันพฤหัสอยู่แล้วถ้าเกิดไหนๆก็ทำเสร็จแล้ว ก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ก็เลยเอาพี่สุดสวยมาวางไว้ข้างหลังตอนไลฟ์สด FC เข้ามาดูปุ๊บก็ตกใจกันผงะเลยว่ากูตีอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะวันนั้นคนเข้าฟัง400กว่าคนตอนแรกที่เริ่มคอมเมนต์ก็คอมเมนต์ทักทายปกติครับแต่สักพักหนึ่งเริ่มมีคอมเมนต์ครูทำไมพี่เขาตาน่ากลัวจังครูพี่เขาตาปูดเลยครูพี่เขาตาแดงมากคอมเมนต์รันเร็วมากจนผมรู้สึกว่าเฮ้ย ไม่ใช่แล้วอันนี้เล่นแล้วเพราะว่าพี่เขาไม่มีตา ผมเอาไฟเผาเอง จนมันมี2คนครับที่รู้จักกันเขาพิมพ์ว่าครูตาพี่น่ากลัวมากเลยผมไลน์ไปถามเลยว่าเห็นจริงๆหรือปั่นเล่นครับจริงครูตาพี่น่ากลัวมากเราก็เลยรวบขาตั้งกล้องแล้วมาส่องให้ดูเลยว่าพี่เขาไม่มีตา จากคอมเมนต์ที่ไวๆหนืดเลยไม่มีใครกล้าพิมพ์ต่อเลยหนืดหนืดอ่ะผมก็วางขาตั้งกล้องเหมือนเดิมแล้วก็เล่าเรื่องผีเรื่องอะไรไปผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะมีคนใหม่ๆเข้ามาคอมเมนต์เริ่มพิมพ์อีกแล้วครูพี่ก็ตาน่ากลัวมากเลยอย่างนี้ นั่นคือพี่สุดสวย แล้วพี่สุดสวยประวัติก็ไม่ธรรมดาครับมันก็มีอีกหลายๆเรื่องที่มีคนเจอกันที่นี่ ไปได้รูปผู้หญิงใส่ชุดกิโมโนญี่ปุ่นมา
อืม
แล้วเป็นรูปค่อนข้างเก่าเลยแล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยถ้ามีอย่างเงี้ยสักตนหนึ่งในร้านก็ดูดีเนาะ เราก็เลยเป็นที่มาของซื้อชุดแล้วก็มาใส่อย่างนี้ แต่ที่ไหนได้กลายเป็นว่าเป็นหนึ่งในจุดที่คนมาถ่ายรูปบ่อยมาก จากรูปภาพวันนั้นเราก็เลยเป็นที่มาของพี่คนนี้ ผมอ่ะไม่เจออะไรแต่มันมีสิ่งแปลกอย่างหนึ่งครับคือเมื่อเราไปตกแต่งคือผมทำเป็นผีโต๊ะนักเรียนแล้วก็ไปตกแต่งนั้นเวลาคนถ่ายรูปอ่ะกล้องสมัยนี้กล้องโทรศัพท์เวลาถ่ายถ้ามันมีคนมันจะมีช่องสี่เหลี่ยมเพื่อโฟกัสว่าเป็นหน้าคน
อืม
ผีโต๊ะนักเรียนมีหัวตั้งอยู่วันนั้น ซึ่งจริงๆสี่เหลี่ยมมันควรจะโฟกัสที่หัวนั้นกลายเป็นว่าชอบไปโฟกัสด้านหลังอ่ะ3จุด
อืม
หลายคนก็กรี๊ดแล้วมาบอกกันว่ามันไม่โฟกัสที่หน้าไปโฟกัสด้านหลัง3จุดตลอดเลย ซึ่งก็ไม่รู้อะไรแต่ตุ๊กตานางรำที่ตั้งไว้ก็คือมี3ตนเหมือนกันนะ
อืม
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องกันไหม
ครูตรีและคุณมิ้นจะพาเราไปเปิดประสบการณ์ลี้ลับ หรือเจอกับเรื่องราวชวนขนหัวลุกแบบไหน เชิญรับชมกันได้เลย
เขาทำเหมือนว่าข้างหน้าเขาอะมีคนนั่งเหมือนเขาชะโงกดูเราเราก็เลยบอกว่าข้างหน้าไม่มีคนนั่ง
แต่อยู่ผมได้ยินเสียงเอ๊ะเอ๊ะเสียงอะไรไม่รู้ผมก็เลยอย่าบอกนะก็เลยค่อยๆเดินขึ้นบันไดมาเห็นหัวสองหัวกำลังแกว่งอยู่
มินคิดว่าพอเราอะคิดว่ามันอัปมงคลและเราไม่เคยคิดถึงเรื่องความตายมันทำให้เราไม่เคยเตรียมตัวตาย
ซึ่งแต่ละชั้นครับก็ต้องบอกว่า มีการจัดวางมีการตกแต่งที่แตกต่างกันคือถ้าให้อธิบายอย่างเดียวผมว่าเห็นภาพยากงั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นชั้น3นะครับจะเป็นห้องไลฟ์สดชื่อห้องพยาบาลของหมอโรคจิตนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าห้องไลฟ์สดหน้าตาเป็นยังไงส่วนนี้จะเป็นบรรยากาศของชั้น3นะครับก็จะมีผีหลายๆรูปแบบ ที่รอต้อนรับทุกคนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันนะครับ เราก็เข้ามาสู่ห้องผ่าตัดกันนะครับ อันนี้จะเป็นห้องไลฟ์สดซึ่งคนที่มีประสบการณ์กับห้องนี้ที่สุดคือมิ้นแม่แฟนนะครับ
ห้องนี้นะคะอย่างที่บอกก็คือถ้าเป็นคอนเซปต์ก็คือห้องผ่าตัดของหมอโรคจิตถามว่ากิมมิคในห้องนี้คือยังไงใช่ไหมคะก็จะบอกเลยว่าไฟต่างๆที่พี่ๆเห็นเนี่ยนะคะเช่นไฟผ่าตัดอันเนี้ยก็เป็นมาจาก
ห้องผ่าตัดจริงๆ
ใช่ค่ะตัวไฟที่อยู่ข้างๆทีมงานนะขณะนี้ก็เป็นไฟจากร้าน
หมอฟัน
หมอฟันนะคะ อุปกรณ์ในห้องนี้ส่วนใหญ่ก็เหมือนเดิมค่ะยังคงคอนเซปต์เดิมตามทุนทรัพย์นะคะก็คือเป็นของมือสองซะส่วนใหญ่แล้วก็ห้องนี้นะคะทุกท่านที่มาที่คาเฟ่ก็สามารถที่จะเข้ามาได้เพราะว่าทุกวันเสาร์เราจะใช้ห้องนี้เพื่อทำกิจกรรมไลฟ์สดผีโดดเดี่ยวก็จะเล่าเรื่องผีกันบนเตียงนี้แหละค่ะ
ใช่ ใช่ครับใครที่สนใจมาก็จะมานั่งตรงนี้โดยที่ก็จะมีมิ้นนั่งตรงนี้ผมนั่งตรงนี้แล้วท่านที่สนใจก็นั่งตรงนี้แล้วก็เล่าเรื่องผีของท่านไปนะครับ
ที่ตัดสินใจเป็นห้องนี้เพราะว่าตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้เปิดใช้ห้องนี้มาเป็นการเล่าเรื่องค่ะแต่ก็อย่างที่ครูตรีบอกไปคือมันจะมีช่วงหนึ่งที่เราทำกิจกรรมดูดวงแล้วก็หลายๆท่านที่เขาดูดวงเขาดูเรื่องส่วนตัวเขาเนาะเราก็เลยพยายามหาที่ที่เงียบให้ลูกค้า
ใช่
เราก็เลยใช้ห้องนี้ในการให้พี่ที่เขามาดูดวงพาลูกค้าขึ้นมาดูดวงที่นี่เพื่อที่มีความเป็นส่วนตัวแล้วก็ไม่ได้ต้องมีใครรับรู้หรือได้ยินเรื่องราวที่เขาปรึกษาหมอดู
อืม อืม
แต่ปรากฏว่ามันมีเรื่องแปลกๆนะครูตรีเนาะคือ
ใช่ครับ
อย่างพี่ที่เขามาดูหมอเนี่ยเอ่ยชื่อได้แหละนะคะพี่ป๊อปเดอะโกสนะคะ
อืม ใช่
มานั่งดูเขาก็อยู่เขาคนเดียว อย่างลูกค้าที่ขึ้นมาเนี่ย30นาทีก็จะลงไป30นาทีก็จะลงไปมีช่วงเวลาพัก แต่มันจะมีช่วงเวลาที่แบบที่พี่ป๊อปเขาต้องอยู่คนเดียวเพื่อทำสมาธิอะไรต่างๆพี่ป๊อปเขาก็รู้สึกว่าเขาอยู่ในห้องเนี้ยแต่เหมือนเขาไม่ได้อยู่คนเดียว
ครับ อืม
คือตอนที่เราฟังเรื่องผีกันจะดับไฟทั้งหมดเลยค่ะจะมีไฟแค่ตรงจุดที่เรานั่งเล่าตรงนี้ แล้วก็มีบางคนที่เดินเข้ามาเก้าอี้ว่างแต่เขาเดินฉลับไปนั่งข้างหลังเนาะคุณตีเนาะตอนแรกเราก็นึกว่าเขาอาจจะแบบเอ้ยอาจจะ
อ่าใช่
ไม่
เว้นที่ไว้อ่า
comfort ที่จะนั่งข้างหน้าก็เลยไปนั่งข้างหลังพอเล่าอะไรกันไปเสร็จปุ๊บเราก็ไม่ได้ทักอะไรเราก็เล่าไป
อืม
พอเล่าอะไรกันไปเสร็จก็โอเคปิดจบไลฟ์สดก็จะมาปิดจบตรงนี้ด้วยก็เปิดไฟก็มีพี่ท่านหนึ่งพูดขึ้นมาว่าเอ้า
อืม อืม
เมื่อกี้
เห็นคนนั่งอยู่
ตรงนี้มันมีคนนั่งนี่ เรา เขาลุกออกไปตอนไหนอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกว่าถ้าเอาจริงๆเลยแบบไม่บิ้วเลยคือมันไม่มีคนนั่ง
อืม อ่า ถูกต้อง
แล้วก็ถ้าพี่เขารู้สึกว่าเอ้ยเราแกล้งเขาหรือเปล่าหรือเขาก้มไปหยิบอะไรแล้วมาแล้ว
เออ
เราบอกเรามีกล้องวงจรปิด
อืม
ให้เขาดูก็ได้ว่าเมื่อสักครู่ตั้งแต่เปิดรายการมาทั้งหมดยันจบรายการเนี่ยตรงจุดที่พี่เขาว่าเขาเลี่ยงเนี่ยมันไม่มีคนนั่งจริง
อืม ไม่มีจริงๆอืม ตอนแรกอ่ะผมไม่ได้คิดจะทำเป็นแบบนี้ ห้องนี้มันมีจริงๆเมื่อก่อนนี้เป็นสังเกตวอลเปเปอร์นะครับวอลเปเปอร์ดั้งเดิมจะเป็นสีชมพูสวยๆตอนแรกที่เข้ามาปุ๊บผมจะทำเป็นแนวห้องที่มันมีการฆาตกรรม
หวานเลยค่ะ
มีศพนอนมีเลือดแบบกระจุยกระจายอะไรประมาณนี้ก็เลยทำหุ่นขึ้นมาเป็นหุ่น ตอนแรกหุ่นตัวเนี้ย หัวไม่ได้หายไปส่วนหนึ่งขนาดนั้นนะครับจริงๆเป็นแผลเล็กนิดเดียว ต้องการว่าตอนแรกจะเอาไม้มาแบบปักเข้าไปเหมือนแบบไม้เสียบหัว แต่เราก็จะกเอาสีแดงหยอดแล้วก็จุดไฟ ปรากฏว่าสีแดงที่หยอดมันเยอะเกินกลายเป็นหัวพรึมขึ้นมาเลยไฟมาฟูฟูฟูกลายเป็นหัวหายไปส่วนหนึ่งพอหัวหายไปส่วนหนึ่งเสร็จปุ๊บเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยก็หลอนดีนะเราก็เลยเอามาแล้วก็มาใส่ชุดคุณหมอแล้วก็อีกตัวหนึ่งอ่ะใส่ชุดพยาบาลแล้วก็เลยทำเป็นห้องผ่าตัด แล้วเราก็เลยมารับรู้ทีหลังว่าจริงๆแล้ว ที่หัวหายไปส่วนหนึ่งอ่ะมีหลายคนเห็นพี่โปร่งใสชั้น4หัวหายไปด้านหนึ่งเหมือนกัน
ว่ามีครึ่งหนึ่งเหมือนกัน
ก็เลยบอกว่ามันเป็นความบังเอิญในบังเอิญไหมไม่รู้แต่มันก็เลยเป็นที่มาว่าห้องนี้ทำไมเป็นแบบนั้น แต่ก็มีหลายคนเขาบอกว่าเขาเห็นพี่วันดีคืนดีเห็นพี่พยาบาลขยับ
ขยับ
หรือคุณหมอขยับอะไรประมาณนี้
ซึ่งมันจะมีบางคนที่เขาถ่ายรูปนั่งจุดเนี้ยใครเข้ามาเขาจะถ่ายตรงเนี้ย บางทีเขาก็เห็นว่ายืนกลางบางทีเขาก็เห็นว่ายืนริมแต่เขามีรูปให้เราดูด้วยนะคะแต่คือเราก็ไม่อยากพูดเลยเราก็กลัวลูกค้ากลัวว่าเราล็อกขาไว้
อืม ใช่
มันจะเปลี่ยนไปกลางไปริมไม่ได้
มันใช้เชือก ล็อกไว้อย่างเงี้ยนะครับ
แต่ก็บอกบางทีก็แบบที่ไม่ได้บอกลูกค้าก็กลัวเขาจะกลัวใช่ไหมคะ
ใช่กลัวเขากลัว
มิ้นจะเจอคนเลิ่กลั่กกับบ่อยมากเลิ่กลั่กในที่นี้หมายถึงว่าเขาทำเหมือนว่าข้างหน้าเขาอะมีคนนั่งแต่เราอะเราก็ไลฟ์สดอยู่ด้วยใช่ไหมคะเราก็จะพูดออกไปก็ไม่ได้ว่าพี่ขยับมาข้างหน้าเลยมันไม่มีคนนั่งเพราะว่าวิธีการนั่งของเขาเขานั่งแบบคนเรานั่งดูเขาก็ต้องนั่งดูปกติเพราะข้างหน้าโล่งเลยค่ะแต่เขาดูแบบ เหมือนเขาชะโงกดูเราเราก็แบบเราตอนแรกเราก็อยากจะเอ่ยนะครูตีเนาะเรามองหน้ากันหลายครั้งแบบว่าพี่ขยับมาก็ได้ทำไมไม่ขยับมันก็ว่างอยู่อะไรเงี้ย
อืม เออ ใช่ แต่ก็เรารู้สึกว่าเขาอาจจะอยากนั่งแถวนั้นเป็นความสบายใจของเขา
อาจ จะสบายใจของเขาเราก็ไม่อยากไปแบบบังคับเขาหรือเรียกชื่อเขาอะไรเงี้ยแต่พอจบทุกอย่างเราก็จะเปิดไฟเพื่อลาเพื่อขอบคุณถ่ายรูปกันมั่ง
อืม
เขาก็พูดออกมาจริงๆว่า เฮ้ยเมื่อกี้มันมีคนนั่งมันมีคนนั่งอยู่คือเขาพูดกันเองในกลุ่มเขาอะไรเงี้ยครูตีเขาก็เลยถามว่า
อืม
คนนั่งตรงไหนครับอะไรเงี้ยบอกเนี่ยนั่งข้างหน้าเขาเนี่ยเราก็เลยบอกว่าเราอ่ะจะพูดกับเขาอยู่แล้วว่าข้างหน้าไม่มีคนนั่งทำไมแบบเขาตั้งใจดูขนาดนั้นทำไมไม่ขยับมาเลย
อืม
แต่เขาบอกว่าเขาเห็นว่ามีคนมานั่งดูจริงๆ
หัวสองหัวเนี้ย เมื่อก่อนก็ไม่มีผม คือผมก็แขวนไว้เฉยๆกะว่าเวลามีใครจะถ่ายรูปมายืนถือเป็นพ็อปถ่ายรูปอะไรประมาณนี้แต่ วันนั้นครับเอาหัวมาแขวนไว้แบบนี้สังเกตนะครับ พวกเนี่ยใยแมงมุมไม่ขยับด้วยซ้ำเพราะในตัวตึกไม่มีลม วันนั้นพาลูกค้าไปเยือนถึงชั้น5ดาดฟ้าแล้วพอลงมาปุ๊บเราก็ยืนคุยอยู่ตรงที่พักบันไดอยู่ๆหัวสองหัวนะครับเริ่มแกว่ง แกว่งเองแล้วมันแกว่งเป็นการแกว่งคนละด้านแบบนี้ปึ๊บ ผมก็มองหน้าลูกค้าปุ๊บแล้วก็พยักหน้าแล้วก็ลงข้างล่างกัน นั่นคือเหตุการณ์วันนั้นแล้วเราก็เล่าให้วันนั้นที่มันมีผีโดดเดี่ยววันแรกเลย EP แรกเลยเราก็เล่าเรื่องนี้ให้ฟังว่าในคาเฟ่เราเจอเหตุการณ์แบบนี้ เล่าเสร็จปุ๊บตอนนั้นทุกคนก็นั่งฟังกันพอ 2 ทุ่มหน่อยๆทุกคนก็ลงไปทานอาหารต่อข้างล่างพอทานอาหารต่อข้างล่างเสร็จปุ๊บผมลืมไปว่าผมลืมอัดต้นคลิปต้นคลิปจะประมาณว่าสวัสดีครับทุกท่านวันนี้รายการผีโดดเดี่ยวนะครับอะไรประมาณนี้ผมลืมผมก็เลยหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาเพื่อจะมาถ่ายในห้องแต่อยู่ผมได้ยินเสียงเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเสียงอะไรไม่รู้ผมก็เลยอย่าบอกนะก็เลยค่อยๆเดินขึ้นมาบันไดมาทีละนิดทีนี้จากบันไดเห็นหัวสองหัวกำลังแกว่งอยู่ ผมจะถ่ายวิดีโอเลยเอามือถือถ่ายวิดีโอไว้เสร็จปุ๊บแล้วผมก็เรียกมิ้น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 อะไรครู
ไม่สามารถเจออะไรคนเดียวได้
ก็เลยบอกมิ้นมิ้นมานี่มานี่มานี่ มิ้นก็อะไรครูมานี่ดีมานี่มานี่ มิ้นก็ขึ้นมาแล้วชะโงกหน้าดูปุ๊บก็มิ้นก็ แล้วก็เดินถอยหลัง <laughs> ลงไป
หนูลงเลยอ่ะไม่ถามไม่อะไร
แล้ววันนั้นก็หลายคนก็สังเกตเห็นที่ผมเป็นอาการกันผมก็เลยขวักมือขึ้นมาวันนั้นเกือบ20คนที่เห็นเหตุการณ์นี้
เขาเรียกทุกคนดูหมด
<laughs> เพราะว่าวันนั้นอ่ะไม่มีใครอยู่ข้างบนแล้วเพราะทุกคนลงไปข้างล่างกันหมด ผมก็เลยอย่างนี้ก็เลยคิดอย่างนี้ว่าถ้าอยู่ๆวันดีคืนดีแขวนไว้อย่างนั้นเพราะตอนแรกอย่างที่บอกจะมาพอไปถ่ายรูปแล้วถ้าเกิดสมมติว่ามันแกว่งลูกค้าตกใจแน่นอนเลยก็เลยใช้วิธีถ้าอย่างนั้นก็ทำทุกอย่างพลางไปเลยว่าเหมือนกับว่าเอามาถ่ายเป็น prop เนี่ยยืนถ่ายยืนอะไรแบบนี้ไปเลยถ้ามันแกว่งคนจะได้คิดว่าเอ้ยน่าจะไปชนแล้วแกว่งหรือเปล่าอย่างเงี้ยประมาณนั้น
เพราะว่าหนักกว่านั้นก็มีค่ะในจุดตรงนี้ก็คือมีพี่ท่านหนึ่งเขามาแล้วก็
อืม
คือเขาเชื่อเรื่องผีแต่ก็คือ พอเราแบบเพื่อนๆกันรวมตัวกันมันก็มีการพูดเล่นพูดอะไรเงี้ยเขาก็มายืนพูดเล่นกับพี่ผู้หญิงที่ถือมีดเนี่ยค่ะ
อืม
เขาพูดเล่นเหมือนประมาณอุ้ยคอยาวจังทำไมถือมีดนู่นนี่เขาบอกพอพูดเสร็จอะค่ะอยู่ดีๆอะแขนอะ มันหลุด มันหลุดออกมาแล้วหลุดข้างที่ถือมีดแล้วหลุดลงมาตรง พี่เขาพอดีแต่ว่าตัวมีดมันไม่ได้คมไม่ได้อะไรมันเป็นแค่ prop เฉยๆเขาก็
ใช่
กรี๊ดเลยอะแบบนะ
ชี้ครับ เพราะว่าตอนนั้นอ่ะคือบางคนก็มาเล่นตรงนั้นเล่นนี้
เขาก็จะถ่ายรูป
จน ถึงตรงนี้เขาที่เห็นในการคือผมยืนตรงนั้นแล้วเขาถือโทรศัพท์เซลฟี่อยู่เซลฟี่กับพี่เขาแล้วบอกนี่ครับเป็นอย่างนี้ แล้วอยู่ๆครับแขนอันนี้ไม่ได้ล็อกไว้เพราะจริงๆมันมีเสื้อกาวอยู่แล้วยังไงแขนก็ไม่หลุด
ใช่
อยู่ๆแขนด้านนี้ตุกปึ้งตรงมือกระแทกปึ้งซึ่งนิ้วอะครับมันเป็นเอ็น
มันเป็นเอ็นใช่
มันไม่ใช่ว่าจะปลดได้ง่ายๆนะแล้วกลายว่ามือกระแทกปึ้งแล้วมีดนะครับพุ่งเฉี่ยวเข้าไปหน่อยเดียวแล้วไปตกเนี้ยแต่ขณะที่เขาถ่ายเซลฟี่อยู่อะ
เฉี่ยวครับฟู
เขาเลยคู เลยบอกว่าไม่เป็นไรครับ ไม่ <laughs> เป็นไรไม่เป็นไรเขาก็ลงไปเลย อันนี้ผีโต๊ะนักเรียนครับวันนั้นที่ผมไปซื้อของมือสองแล้วเจอโต๊ะนักเรียนอยู่ชุดหนึ่ง ซึ่งโต๊ะนักเรียนชุดนี้มันทำให้คิดถึงตอนเด็กๆตอนที่เรียนหนังสือตอนเด็กตอนประถมไงแล้วคราวนี้ก็เลยถามว่าเท่าไหร่เขาบอกทั้งชุด150ซึ่งมันถูกมากเลยผมก็เลยเอามาซึ่ง คนที่เอามาให้ผมไม่รู้ว่าไปเก็บมาจากไหน แล้วที่บอกว่า ตอนถ่ายวิดีโอถ่ายรูปอะไรพวกนี้กล้องแทนจะโฟกัสตรงนี้สี่เหลี่ยมกลายเป็นโฟกัสด้านหลังแทน ผีโต๊ะนักเรียนก็เป็นจุดหนึ่งที่คนจะนั่งตรงนี้แล้วก็ถ่ายไปด้านหลัง ชั้น4นี้จะเป็นห้องพี่โป่งใสเราเลยติดป้ายไว้ว่าสำหรับพนักงานห้ามเข้าเพราะว่า กลัวครับมีคนเข้าไปแล้วเขาเจออย่างที่บอก นะครับเนี่ยศาลที่เพิ่งซื้อมาใหม่ตุ๊กตานางรำแขนหักมั่งคอหักมั่งแต่เนื่องจากอยู่มาแล้ว2 เดือนไม่เจออะไรกันก็เลยคิดว่าน่าจะไม่มีอะไร
แต่ข้างในอะค่ะมิ้นส่องเข้าไปอะตอน
ไอ้ที่กั้น นี่ครับ
แรกยังไม่ได้มองพอวันนั้นจะเอามาตั้งมองเข้าไปถึงเห็นว่าเขาแปะแผ่นทองอันใหญ่มาก
นี่ครับเนี่ย มิแสดงว่าทำพิธีกันมาแล้วจริงๆ
อยู่ เราก็เลยถึงมาเห็นตอนหลังว่าอ๋อทางนี้แสดงว่ามีการเชิญมีการทำพิธีจริงๆอันนี้ไม่แน่ใจใช่
แต่ไม่รู้ว่าเขาเก็บมาจากไหนนะ ใช่อันนี้ไม่รู้จริง
อันนี้เป็น จากร้านโลงศพจริงๆนะคะอันนี้คือเราสั่งทำมาคือในช่วงของการเปิดคาเฟ่ช่วงแรกค่ะจะ
ใช่
มีขายมาม่าทรงเครื่องเนาะจุดตรงนี้เคยเป็นที่ขายมาม่าทรงเครื่องมาก่อนและเราก็เลยทางครูตรีเขาก็เลยไปติดต่อนะคะร้านโลงศพแล้วก็สั่งทำ ใช้คำว่าเป็นเคาน์เตอร์โลงศพไซส์พิเศษละกัน
ใช่
มานะคะเพราะฉะนั้นที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยมันไม่ prop นะคะมาจากร้านจริงๆ
ใช่ เคยลองทำแล้วมันไม่เหมือน ก็เลยถามร้านโลงศพจริงๆเลยว่าเขาทำให้เราได้ไหมเพราะว่าไซส์โลงศพธรรมดามันจะประมาณ 2.2 2.5 เมตรแต่มันเล็กเกินไปเราต้องการ3 เมตร
ใช่ 3 เมตร
เราก็เลยต้องสั่งทำเป็นไม้โลงศพหมดเลยครับที่เขาใช้ทำโลงศพจริงๆหมดเลยเพียงแต่เขาเพิ่มขนาดความกว้างให้เราแค่นั้นเองคือวันนั้นนะครับมีคนมาทดสอบนอน
ใช่ มานอนตรงนี้เลยปูผ้านอน
มานอนตรงนี้เลยครับปูผ้านอนเลยแต่ผมจะบอกว่างี้ตอนที่เขาลงไปข้างล่างพร้อมกับอวด ก้อนหิน3ก้อนแล้วบอกเนี่ยหนูโชคดีมากเลยหนูไม่เจออะไรเลยหนูเจอแค่มีลมพัดก้อนหินตกมาโดนหน้าหนู3ก้อนแค่นั้นแล้วก็โชว์ให้ดู คำถามครับก้อนหินอยู่นั่น นอนอยู่นี่ ลมอะไรที่จะพัดก้อนหินมาโดนหน้าได้3ก้อนผมก็เลยบอกว่าลองคิดอีกแง่ไหมครับว่ามีใครหยิบแล้วโยนใส่หรือเปล่า เขาเลย ดีนะที่หนูไม่คิดตอนนั้น <laughs> ประมาณนั้น
เพราะอย่างพวกโคมไฟพวกเนี้ยค่ะพวกที่เป็นโคมอันเนี้ยอันนี้ก็เป็นโคมมือสองทั้งหมด
ใช่นะครับ
นะคะถ้าดูใกล้ๆจะเห็นเลยที่มันลอกที่มันอะไรเพราะว่ามันเป็นของมือสอง
เป็นของมือสองใช่
ทั้งหมดเพราะเราอยากได้ feel ตอนกลางคืนที่ มันมีลมพัดมันมีแสงไฟจากโคมไฟอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ใช่ถ้าตอนคืนมันจะแกว่งตามลม
ใช่
ถ้าใครเดินขึ้นมาข้างบนคนเดียวเพราะผมจะอยู่ข้างบนกันพวกผมจะลุกขึ้นปรบมือให้นะถ้ามาคนเดียวนะ
ถือว่าเขาคือคนที่แน่จริง
คือ เขาเดินขึ้นมาได้ส่วนใหญ่จะมากันเป็นคู่แล้วเกาะแขนกันมา
ใช่
แต่ถ้ามาคนเดียวก็ลุกขึ้นปรบมือให้ ประมาณนั้นซึ่งที่บอกว่ากั้นนะครับเพราะทุกอันต้องกั้นจริงๆเนี่ยเป็นเหรียญสารพัดกันหลวงปู่บุญมาครับกั้นไว้ทุกชั้น
นี่ค่ะ กั้นทุกชั้นค่ะ
จนถึงตอนนี้มีผู้รู้หลายๆคนก็ดูให้ก็บอกว่า ไม่มีอะไรทะลุเข้าได้เลยกั้นไว้ดีแล้ว
ทางมินและครูตีเราเปิดคาเฟ่แบบท้าทายความเชื่อเหมือนกันนะคะ
ใช่
อย่างตอนครั้งแรกเลยที่คุยกันว่าเคาน์เตอร์จะเป็นโลงศพเนี่ย ก็มีในทีมงานเราเนาะก็มีหลายคนบอกว่าครูตีคนเขาจะกินไม่ลงหรือเปล่า เหมือนเราเอาโลงศพมาทำเคาน์เตอร์
ใช่เพราะบางคนรู้สึกอัปมงคล
ทำอาหารให้คนกินบางคนเขาอาจจะรู้สึกอัปมงคลหรือเปล่ามันจะขายไม่ได้หรือเปล่าพูดง่ายๆแต่มินกับครูตีเรามองเวเดียวกันเราไม่เคยตามใจทีมงานอยู่แล้วเราคิด2คนเรามีทีมงานไปงั้นแหละแต่เราเชื่อกันอยู่2คน
เออ
เรามองว่าความตายจริงๆทุกคนชอบไปบอกว่ามันเป็นสิ่งอัปมงคลทั้งที่สุดท้ายทุกคนต้องเจอ ความพลัดพรากความสูญเสีย ทุกคนต้องเจอหมดไม่ว่าจะศาสนาไหนด้วยนะคะเราก็เลยมองว่าทำไมเราถึงแบบไม่ปลูกฝังความเชื่อใหม่ๆให้ทุกคนมองว่าเฮ้ยความตายไม่ใช่สิ่งอัปมงคลการพูดเรื่องตายไม่ใช่การแช่ง
อืม มันเป็นเรื่องธรรมดา
ให้ เห็นสัจธรรมตรงนี้ที่จริงๆเพราะว่า อย่างครูตรีอย่างเงี้ยค่ะครูตรีเขาจะรับเรื่องเล่าก็จะมีเกี่ยวกับของมีเกี่ยวกับอะไรที่มันโอเคอาจจะพิสดารหรือเหลือเชื่อในความรู้สึกของบางคนมิ้นรับเรื่องผีมาเองหลายๆเรื่องของมิ้นที่มิ้นเล่าเป็นคดีจริงๆรวมถึงคดีของคุณแม่ของแฟนด้วยซึ่งก็เป็นเรื่องจริงๆอย่างที่ครูตรีเกริ่นไปก่อนหน้านี้ว่า
อืม
เราอยากในเมื่อคุณกลัวผีแสดงว่าเชื่อเรื่องโลกหลังความตายแล้วทำไมถึงยังมองว่าการตายโลงศพชุดสตวง
อืม อืม
เป็นสิ่งอัปมงคล ใช่ค่ะเรามองตรงนี้เราก็เลยอยากให้แบบคาเฟ่เราอยากมีตรงนี้ด้วยที่อยากให้คนเข้าใจสัจธรรมมากขึ้นแล้วไม่มองหรือ
ใช่
รู้สึกแบบอุ้ยอย่ามาพูดเรื่องตายกับฉันนะ
ใช่เป็นแง่ลบไป
อย่ามาแหมจัดชุดสตวงมาทำให้ลูกค้ากินอย่างนี้อัปมงคล
ซึ่งสุดท้ายแล้วความพยายามของเราก็ประสบความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าสุดท้ายคือคนก็ยอมรับ คนยอมรับจากการที่มีหลายคนมาทำคอนเทนต์หลายคนไปพูดถึงกันแล้วคอมเมนต์ต่างๆก็บอกมันสมัยนี้
ใช่
มันต้องเปลี่ยนความคิดแล้วอัปมงคลยังไงแล้วเขาคุยกันเองจนทำให้หลายๆคนเปิดใจ แล้วพอลองมาจริงๆเขาเลยรับรู้ว่าโอเคตรงนี้มันคือทำบรรยากาศขึ้นมาแต่จริงๆแล้วทำให้เรารู้สึกว่าผีกับคนมันมีแค่เส้นบางๆว่าก็คือคนคนหนึ่งที่เสียชีวิตไปแล้วมันไม่ได้มีอะไรมากกว่านั้นแต่ บุญบาปที่ทำมาต่างหากที่ทำให้เกิดในสภาพไหน
ใช่
ถ้าเกิดต้องอยู่ในสภาพนั้นเขาอาจจะเคยทำอะไรไม่ดีมาก่อนในเมื่อตอนนี้คุณเป็นคนคุณก็อย่าทำแบบนั้นสิ
คาเฟ่ผีติดวัดนะคะตั้งอยู่ที่จรัญสนิทวงศ์ซอย4นะคะติดกับวัดท่าพระเลยต
ครับผมั
วคาเฟ่เองจะเปิดพฤหัสศุกร์เสาร์และก็อาทิตย์ค่ะแต่ในวันอาทิตย์เนี่ยจะไม่มีที่จอดรถเพราะว่าเราใช้ลานจอดรถเดียวกับวัดท่าพระเนาะ
ใช่ครับ
ซึ่งทางเพจคาเฟ่ผีติดวัดแล้วก็ช่อง TikTok ของคาเฟ่ผีติดวัดเราลงวิธีการมาอย่างสะดวกสบายให้ลูกค้าไว้แล้วอย่างเรียบร้อยค่ะ
เรียบร้อยแล้ว ถ้าเราคิดว่าโลกใบนี้มันคือสัจธรรมที่เที่ยงแท้เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องปกติเราจะรับรู้ครับว่า ความตายเป็นเรื่องปกติและโลกหลังความตายก็มีเป็นเรื่องปกติ การที่มาที่คาเฟ่นี้อย่างน้อยทำให้เราเข้าใกล้กับสัจธรรมข้อนี้ไปอีกอาจจะมากหรือน้อยแล้วแต่บุคคลอย่างน้อยถ้าคุณมาเห็นแล้วรู้สึกได้ว่าผีมีจริงโลกหลังความตายมีจริง ตอนนี้มันคือคำถามที่เราถามคุณกลับไปแล้วว่าคุณจะใช้ชีวิตต่อจากนี้ยังไงจะทำบาปหรือทำบุญอยากจะไปเกิดเป็นเทวดาในความเชื่อหรือจะไปเกิดเป็นผีในความเชื่อของคุณอันนี้แล้วแต่คุณเป็นคนกำหนดครับอยากให้เปิดใจแล้วลองมาดูที่คาเฟ่ผีติดวัดครับ
อย่างตัวมิ้นนะคะอย่างที่บอกว่ามิ้นจะมีเรื่องเล่าที่เล่าไปในรายการพี่แจ็คเนาะ
อืม อืม
เรื่องนึงเป็นเรื่องของแม่แฟนอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องที่ตัวมิ้นเองประสบอุบัติเหตุเองเกิดจนเกือบเสียชีวิตตอนอายุ 25และการมาทำคาเฟ่ร่วมกับครูตรีเนี่ยมันทำให้มิ้นรู้สึกว่าที่เราทำหลายๆอย่างให้มันดูแบบโอเคในสายตาของหลายๆคนอาจจะมองว่าอัปมงคลมิ้นคิดว่าพอเราอะคิดว่ามันอัปมงคลและเราไม่เคยคิดถึงเรื่องความตายมันทำให้เราไม่เคยเตรียมตัวตาย
อืม อืมอืม
เราจะเจอเรื่องเล่าผีเยอะมากที่คุณพ่อยังไม่ไปไหนคุณแม่ยังไม่ไปไหนพี่ไม่ไปไหนแฟนไม่ไปไหนเพราะยังมีห่วงนู่นนี่นั่น และจะใช้คำว่าเพราะตายไม่รู้ตัวเลยไม่เคยเตรียมไว้แต่จริงๆ ไอ้เรื่องตายไม่รู้ตัวมันก็มีจริงนะคะแต่ในความรู้สึกมิ้นคือจริงๆแล้วพวกเราในชีวิตของเรา โดยปกติเนี่ยเราไม่คิดถึงวันที่เราจะตาย
อืม
มิ้นมองว่าการคิดถึงวันที่เราจะตายไม่ได้เป็นการแช่งตัวเองอย่างทุกวันนี้มิ้นดูแลคุณแม่นะคะก็จะพูดให้แม่ฟังไว้หมดเลยว่าเราเก็บอะไรไว้ตรงไหนเราทำอะไรไว้บ้างมีอะไรที่เราทิ้งไว้บ้างและถ้าเราเป็นอะไรไป แม่จะรออะไรได้บ้าง คือเรา มินว่ามันไม่ผิดที่เราจะเตรียมตัวตายเพราะถ้าเกิดวันหนึ่งเกิดเราตายมีหลายๆเคสที่บางทีนอนแล้วตายไปเลยไม่ได้ป่วยไม่ได้มีอาการรับรู้อะไรก่อนหน้านี้เลยแต่อยู่ดีๆตายไปเลย
อืม
แต่ถ้าเราเตรียมตัวทุกอย่างไว้ตรงนี้ค่ะเราจะไม่ต้องมานั่งเสียใจว่าทำไมเรื่องนี้เรายังไม่ได้พูดไว้ไม่ได้สั่งไว้จริงๆเรามีเวลาแต่เราไม่ทำเพราะแค่เราไม่อยากตาย
อืม อืมเพราะเรากลัวว่าจะเป็นการแช่งตัวเอง
ถูกต้องค่ะ
คาเฟ่ผีติดวัดไม่ได้เป็นแค่สถานที่ แต่คือประสบการณ์ที่อยากให้ทุกคนได้ก้าวเข้าสู่โลกอีกใบ เป็นความลี้ลับที่ไม่เหมือนที่ไหนมาก่อน ทุกเรื่องราวที่เล่าขานที่นี่ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องผี แต่เป็นบันทึกความทรงจำจากทุกคนที่ผ่านเข้ามา ประสบการณ์ที่นี่ จะพาคุณกลับไปสำรวจความเชื่อ ความกลัว และเสน่ห์ที่ซ่อนอยู่ในความลึกลับของชีวิต หากคุณเปิดใจและกล้าพอ คุณอาจพบว่าความหลอนเหล่านี้มีความงดงามในแบบของมันเอง และทิ้งร่องรอยไว้ในหัวใจคุณไปอีกนาน